สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้งานโปรแกรม SmartBiz สามหกหก หัวข้อที่ หนึ่ง ทำใบเสนอราคาให้ลูกค้า วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำใบเสนอราคาสินค้าให้กับบริษัทวัตสันจำกัด โดยเสนอราคาผลิตภัณฑ์ยาสีฟันคอลเกต สามพัน หลอด หลอดละ ห้าสิบเก้า บาท ให้ส่วนลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราเข้าที่โปรแกรม SmartBiz สามหกหก ค่ะ เลือก Order to Cash ค่ะ หลังจากนั้นก็จะเข้าหน้าขายและรับเงินนะคะ ให้เราเลือกทำใบเสนอราคาให้ลูกค้าค่ะ กดเพิ่มรายการค่ะ เล่มและเลขที่เอกสารนะคะ ระบบจะเป็นคนรันเลขที่ให้เองค่ะ ให้เรามาใส่เลขวันที่ในเอกสารค่ะ ณ ที่นี้เราจะทำวันที่เป็นวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะคะเอ่อถ้าทำในคอมพิวเตอร์นะคะ เราสามารถกดตรงนี้แล้วก็เลือกวันได้เลยนะคะ แต่เนื่องจากอันนี้เราทำใน iPad ไม่สามารถกดตรงนี้แล้วเลือกได้ เราต้องกรอกวันที่เองนะคะ รหัสลูกค้าค่ะ หากเราไม่ทราบให้เรากดเข้าไปได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นเอ่อบริษัทที่เราเซตไว้ก่อนหน้านะคะ ให้เราเลือกบริษัทที่เราจะทำใบเสนอราคาค่ะ ณ ที่นี้จะเป็นบริษัทวัตสันนะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ ประเภทภาษีเราจะใช้เป็น แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แวตแยกนอกค่ะ หลังจากนั้นให้เราไปเลือกสินค้าที่เราจะใช้ทำใบเสนอราคาค่ะ หากเราไม่ทราบรหัสสินค้าให้เรากดไปได้เลยค่ะ มันก็จะขึ้นรายการให้นะคะที่เราเซตไว้เอ่อณที่นี้เราจะใช้เป็นยาสีฟันคอลเกตค่ะจำนวน สามพัน หลอด ราคา ห้าสิบเก้า บาทนะคะ ใบเสนอราคาใบนี้เราจะมีส่วนลดให้ลูกค้าด้วย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้เรากดเลือกส่วนลดได้เลยค่ะ เมื่อตรวจสอบรายละเอียดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถกดบันทึกรายการได้เลยค่ะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ หากเราจะปิดเราจะพิมพ์นะคะ เราสามารถกดกดพิมพ์ได้เลยค่ะ แต่เนื่องจากอันนี้เราทำใน iPad นะคะ มันจะไม่ขึ้นเอ่อตัวอย่างการพิมพ์ให้ใบเสนอราคาให้นะคะ แต่หากเราทำในคอมพิวเตอร์ก็จะขึ้นให้เป็นปกติค่ะ วิธีการทำใบเสนอราคาให้ลูกค้าก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ